เย้
เย
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ
้
Thinkzone Show นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
ถามว่าเราจะจุดเทียนทำเค้กกันทำไมเหรอคะ
ก็จะเข้าพรรษาแล้วนะฮะตอนนี้จะบ้าเหรอ
นะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่อยากจะบอกว่าเราเนี่ยจัดรายการมาตั้งแต่เป็นคิสโซนเนี่ยโหตอนนี้ก็
คิสเออ
ตั้งแต่ทดลองออกอากาศ
สองปีครึ่ง
อ่าฮะ
สองปีครึ่งได้แล้วนะฮะที่เราอยู่ด้วยกันแล้วก็มอบสิ่งดีๆเจอกับน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ก็เรียกว่าจะเป็นวันที่เราจากกันไป
ค่ะ ใช
ค่ะ
นะครับแต่เป็นเป็นวันที่เหมือนกับว่าเป็นวันสุดท้ายของรายการ
่
ใช่ใช่
ค่ะ
นะฮะที่จะมี Thinkzone Show แต่ว่าอาจจะมีรายการอื่น
ใช
ที่
่
ก็
ทำให้แบบ
ไม่ต้องตกใจเออ
ใช่ ถูก
ใช่
เพราะว่ายังไงอาจจะได้เจอกันอีก
ต้อง คือรายการ
ถูก
นั่นเอง
สดก็อาจจะแบบหายกันไปแต่เรายังเจอกันได้มีกิจกรรมก็ไปติดตาม่ได้ใน
ใช
ถูกแล้วก็
ค่ะ
เอ่อ Facebook ของเรา
แน่นอนว่า รายการอื่นในเครือ Thinkzone เนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปให้น้องๆได้
ค่ะ
ใช่
ดูกัน
อ๋อ
ใช่อ่ะก็
นะครับ
วันนี้ก็เลยจะมีเรื่องจะมาพูดคุยกันเมาท์มอยในฐานะที่อยู่กันมาสองปีกว่าๆนิดๆสองปีกว่าๆที่ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะ
ครับผม อืม
อ่าถามใครก่อนดี
อ่า
ถามเอ่ออายุน้อยสุดก่อนดีกว่าน้องแอนครับ
อ่าโอเคค่ะ
เป็นไงเอ่ย
คือสองปีครึ่งที่ผ่านมานี่มีความเปลี่ยนแปลงทั้งพวกเราทั้งทีมงานทั้งรายการคือถ้าใครดูตั้งแต่แรกๆจะจำได้เลย
อ่าฮะ ใช่
รูปแบบรายการก็เปลี่ยน
ใช่
ใช่
ฉากก็เปลี่ยน
ฉากหลัง
ครับ
ชื่อก็เปลี่ยนชุด
เออ
ชุดพวกเราก็เปลี่ยน
พี่อยากจะบอกว่าคนที่เปลี่ยนเยอะที่สุดน่าจะเป็นน้องแอน คือเปลี่ยนทั้งภายนอกและภายในตรงนี้นะฮะ
<laughs> อ่าฮะ เออ
ภายในคืออะไร
ชีวภาพและกายภาพ
ไม่เขาก็สวยขึ้นเขาก็เป็นสาวไง
<laughs> ใช่
ไม่ไงนี่ก็ตัดผมสั้น
ใช่เริ่มตั้งแต่เด็กเป็นเด็กมัธยมตอนนี้เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยนะคะ
ทำตั้งแต่เป็นเด็กกะโหลกกะลา นะฮะ
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้
เออ
อ่า
ก็ก็จริงๆต้องบอกว่ารักพี่ๆทุกคนรักทีมงานทุกคนถึงแบบว่าเปลี่ยนไปกี่รุ่นกี่ทีมก็ยังรักเหมือนเดิมอาจจะแบบว่า
เออ
อาจจะรักน้อยลงบ้างอ๋อไม่ใช่เหรอ
มีแบบว่า <laughs> อาจจะมีแบบว่ากวนบ้าง
ครับ
อ่า
อะไร
อ่า
ฮะ
บ้างดื้อบ้างอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ก็รักรักมากเพราะว่าที่นี่คือจุดเริ่มต้น
ใช่
ใช
ของแอน่เลย
อ่า
เลยเหมือน
คือว่าเริ่มการเป็นพิธีกรก็ที่นี่เลยทำให้แอนมีทุกวันนี้ก็ว่าที่นี่เลย
ใช่
รักมาก
ค่ะ
อย่าลืมตัวละเราอ่ะ
<laughs> อย่าลืมฉันอย่าลืมฉัน
มีทุกวันนี้ มีทุกวันนี้เพราะพี่เพราะพี่เท่านั้นแหละ
เออ
ได้เหรอพี่ป๋อ
พี่ป๋อทำอะไรคะ
อะไรนะ
พี่ป๋อทำอะไรคะ
ทำอะไรให้สังคมบ้างพี่ป๋อ
แล้วจัดรายการมาด้วยกัน
อ่า
อ่าโบนัส
อ่ะพี่โบนัสพี่โบนัส
โบนัสก็คงจะคล้ายๆน้องแอนแหละเพราะเหมือนกับ
ว่ามา
ค่ะ
เออเราก็เริ่มต้นมาจากที่นี่เหมือนกันใช่ไหมคือเหมือนกับมาที่เนี่ยคือแบบมันมีความสุขเนาะมาเจอเหมือนกับมาเจอ่พี่ๆมาเจอน้องๆแฟนคลับรายการอะไรอย่างเงี้ยก็คือขอบคุณที่อยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้เนาะเออคือแบบว่าคือจริงๆแล้วอ่ะต้องขอบคุณหลายๆคนมากๆเลยอย่างแบบน้องๆรายการที่ติดตามเนี่ยก็คือต้องขอบคุณมากๆที่อยู่กันมาขอบคุณทีมงานที่แบบเออทำงานได้แบบมีความสุขมีแบบช่วยเหลือมีอะไรคือแบบเอออยู่ด้วยกันแบบติดชมกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ใช่ใช่ ใช ใช่ ใช่เป็นครอบครัว
ใช่แล้วแล้วที่สำคัญก็คือขอขอบคุณทั้งน้องแอนแล้วก็พี่ป๋อด้วยเลยนะเออคือจริงๆแล้วอ่ะโบเคยคุยกับพี่ป๋อแล้วแต่ยังอาจจะไม่เคยบอกน้องแอนอะไรอย่างงี้คือจริงๆแล้วอ่ะ
ครับผม ครับ
จะว่าอะไรอ่ะพี่อ่ะเป็นคนที่รบกวนน้องแอนบ่อยมากแบบตั้งแต่ครั้งแรกๆเออน้องแอนขอขอยืมขนตาหน่อยสิชุดนี้ที่ใส่อะไรเงี้ยคือจริงๆเราจะสนิทกันคุยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อ ใช่ๆเป็นผู้หญิง อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้จัดรายการด้วยกัน
ใช่เพราะว่าพี่ป๋อมาไงเลยอดเลยเนาะ
ครับ ครับครับ
จริง ๆไม่พี่ป๋
เออ
ครับผม
อออกนะ
ครับ
ถูกต้อง
ไม่จริง ๆ ทุกคนแบบให้โอกาสพวกเราได้
ใช่ถูก
อืม
มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
ต้องเออแล้วอย่างพี่ป๋อก็ขอบคุณเหมือนกันเหมือนกับเรามาทำงานกับพี่ป๋อก็ทำให้แบบเหมือนเราได้ฝึกอะไรหลายอย่างพี่ป๋อเป็นทั้งแบบพิธีกรด้วยการสอนเราอะไรมาอย่างเงี้ยเออ
ใช่ๆ โอ้โฮต้องขอบคุณพี่ป๋อเลยจริง ๆ
แล้วก็แบบพี่ทีมงานที่แบบว่าเวลามีปัญหามีอะไรอย่างเงี้ยคือเราเจออะไรกันมาเยอะมากจริงๆทั้งแบบเรื่อง
อืม
มีสนุกตลกตลกหรือแบบว่าเวลาเสียใจเศร้าๆความเปลี่ยนแปลงคือเราเจออะไรกันมาเยอะมากจนมาถึงทุกวันนี้ได้ก็คือ
อืม
ขอบคุณแล้วก็จะคิดถึงบ่อยๆนะจนกว่าจะพบกัน
ครับ
อืม
ใหม่นะคะ
ครับ
รักทุกคนมาก
ค่ะ
เออ
เออ
ส่วนพี่ก็ ไม่มีอะไรมาก
อย่าบอกว่ามีกรโกรธ
นะครับ ไม่มีไม่มีไม่มีก็เอ่อขอบคุณนะครับขอบคุณทุกโอกาสนะครับเอ่อทีมงานทุกคนนะครับน่าจะหมดเวลาแล้วเนาะ
ไม่มี
หมดเวลายังเอาเป็นว่าขอบ
เออ ยังยังยังพูดได้อยู่
ยังเนาะ ขอบคุณทุกโอกาสนะครับทีมงานทุกคนทุกชุดที่เอ่อเราอยู่มาจนทีมงานออกอ่ะไม่ไม่
ใช่
ไม่รู้เราเป็นกาลกินีหรืออะไรนะฮะ
เออ เราก็ยังอยู่ต่อไป
แต่เราก็ยังอยู่นะครับแล้วก็เอ่อ
<laughs>
รักที่นี่อ่ะคือส่วนหนึ่งที่เราเราเรามาทำงานที่นี่เพราะการมาทำงานกันที่นี่นั้นนอกจากเป็นการที่จะมอบความสุขให้กับคนดูแล้วนะครับเหมือนกับว่าคนดูทีมงานมอบความสุขให้กับเราด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มอบความสุขให้กับพวกเราทุกคนนะครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาทานเค้กแล้วก็วันเกิดครบรอบสองปีครึ่งนะฮะ
อืม อันนี้คือเป็นวันเกิดน้องแอนด้วยส่วนหนึ่งนะเออเพราะว่า
ใช่ร่วมกันตัดเค้ก
เออ
นะครับ
จะร้องเพลงอะไรดีอ่ะ
แหม
มันควรจะร้องเพลงอะไรมันเหมือนเหมือนกับ farewell หรืออะไรอย่างเป็นแบบการเลี้ยงฉ
ใช่
ไม่ๆจะบอกก่อนว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราก็ไปเจอกันอีกนะ
ลองการจากลาอะไรอย่างเงี้ย ใช่วันอาทิตย์
ครับ
ที่สุขุมวิทเอกมัย
นี้เดี๋ยวไปดูหนังนะคะ How to Train Your Dragon นะ
เฮ้ย อย่าซูแมน
อ่าเดี๋ยวพี่จะตัดแล้วนะ
ค่ะไม่ใช่อะไรนั้นเป็น
ผิดด้านเป่าเค้ก
อ๋อ
ดาว
ก่อนเป่าเค้ก
ครับผมครับ
โอเค
ก่อน
ผมเป่าเค้กเราเป่าพร้อมกันไหม
โอเค
ได้ได้
หนึ
อุดจมูก่นะ
ง
อุดจมูกนะ
สองสาม
โอ๊ย
โอ้ยกลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลกบอกเลยนะคะมันมีจากหลายสาเหตุคือมันซีลิคอนปากหรือว่าไม่ได้แปรงฟัน
ครับผมอ่าแต่เค้กแต่เค้ก
อ่าอ่าเอาค่ะ อ่าเอาออกก่อนโอเคก่อน
ตอนนี้ออกก่อน
อ่ะเราจะให้ฝาก wording นะคนละคนละประโยคนะอ่ะ wording wording
ค่ะ
ก็
เอออ่ะ
ทุกๆงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาค่ะ แต่ยังไงเชื่อว่าเราทุกคนต้องได้เจอกัน
ค่ะอ่าโบนัส
แน่นอน
โบนัส
นะเขาบอกว่าถ้าเผื่อการล่ำลาที่เรารู้สึกเสียใจอ่ะแสดงว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเรามีความสุขวันนี้เราเสียใจมากก็คือที่ผ่านมาเราก็แบบมีความสุขมากเลยนั่นแหละคิดถึงรักคิดโซนนะคะ
ครับส่วนพี่นะครับชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอครับ
โอ้ ไม่ได้ลอกใคร
พี่ไม่ได้ก๊อปปี้ใครคิดด้วยหัวสมองของตัวเองครับผมตรงนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะล่ำลาจากกันไปแต่อยากจะบอกนะครับว่าในช่องนาวยังมีรายการดีๆอีกมากมายนะครับขอ่ให้ทุกๆคนนะคุณพ่อคุณแม่รวมถึงน้องๆสามารถติดตามได้นะครับส่วนรายการที่
ไม่ได้ลอก ค่ะ ใช ค่ะ ในเครือคิดโซนก็ยังมีเยอะแยะ
อ่าอยู่ในเครือคิดโซนนะครับ
ต้องรอติดตามว่าจะมีรายการอะไรบ้างที่ไหน
กระเป๋าเดินทาง Kid Diary นะครับ The Family นะครับยังมีอีกมากมายแล้วก็ขอให้ติดตามผลงานของพวกเราสามคนพี่ป๋อพี่แอมพี่โบนัสนะครับก็ยังคง
ค่ะ จะมีไหมอ่ะ
มีมียังมียังยังคงมี
มีมี
มีมีติดตามกันได้ก็ยัง
ผลงานต่อไป นะครับลองดูแล้ว
ได้
เออ
กันว่า
มีต้อง
มี
เราจะไปโผล่ตรง
แน่ๆต่อไป
ใช่
ไหนนะครับก็ขอให้เป็นกำลังใจช่วยกันด้วยแล้วกันวันนี้เราทั้งสามคนนะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับยังไงมีโอกาสหน้านะครับฟ้าใหม่คงได้กลับมาเจอกันแน่นอนครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
เออ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออ